พวกแล้วหนาน
นอน
หนอน
วันนี้นะครับผมเราจะมาเป็นสัตว์ต่างๆกันหนึ่งวันนะ เย
เย้
้เราเป็นหนอนตัวเล็กๆตัวนี้ซึ่งเราต้องทำการกินนู่นกินนี่เพื่อให้เราแบบวิวัฒนาการเป็นสัตว์อื่นๆนะเว้ย
ว่าแต่หนอนกินอะไรล่ะเนี่ยเจ้าหนอน
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้ว่าเจ้าหนอน
ยากจริงๆเลยเราไปหาแบบนกกินไหมหนอนกินนกอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหย
โอ้ยกินถึงที่ไหนเรานอน
อ๋อนี่ไงเราสามารถกินนี่ได้มีเลือดอยู่เนี่ยเอ
เอ
ว้าว
อนี่ไง
อนี่แน่เออ
ให้ช่วยกันกินเลยหนอนเนี่ย
ลมกินเลยลมกิน
กินเลย
หนอน
เลย
หนอน
หนอนไอ้
อ้อ
เฮ้ย
ดอกไม้เก็บเป็นเนื้อ
นี่กินเลยกินเลยแบบนี้เราจะได้วิวัฒนาการกันนะพวกนาย
เออ
งำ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 หนอนอร่อยจังเลย
เอาคนละอันไหม ฮะคนละอันได้ไหม
ไง
เอ้ย
ไอ้
โอ้ยทุกคนดูดิตอนนี้ผมมีวิวัฒนาการเป็นมดแล้วนะคะผมนี่เกมก็มีประมาณนี้ทุกคนครับกินไปเรื่อยๆแล้วก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะ
แบ่งฉันบ้างสิเจ้ามด
ไง
เอ้ย
ไอ้
โอ้ยจะเป็นตัวอะไรเป็นหนอนนะเนี่ยหนอนใหญ่เออ
หรือว่ามันคือไส้กรอกพันเบคอนนะเนี่ย
เฮ้ยเออว่ะ
โอ้โห หิวเลย
อยากพัฒนาบ้างจะไม่หลุดจากหนอนเลยเนี่ย
ตรงนี้คืออะไรซาเวนน่าดูดิว่ามีอะไรให้เรากินไหมไปหาของกินกันได้เลยนี่ดึบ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 ไปดึบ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 
อ๋อฉันว่าชื่อสเวนนานี่น่าจะเป็นเขตป่าหรือเปล่าเจ้ามด
เอออะคุยใคร
มดน้ำมันนายไม่เหรอ
เฮ้ยฉันลืมไปตอนนี้พวกนายเป็นตัวอะไรกันนะ
เป็นหนอนบ่วง
มีอาหารนี่ด้วยเห็ดนะกินด้วยเห็ดงึม
เอ
ช่วยกินเลย
งำ
้ย
งำ
เห็ดยามาบุชิตะเกะเออกินเลยงำงำ
เออกินเลยเอออร่อยมากโอ้โห
เฮ
ใหญ่
เดี๋ยว
้ย
ว้าว
อะไรนี่
หอยทาก
หอยทากนะ
นึกว่าลาเตอร์อินเทอร์เน็ต
งำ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 
งำงำงำ
อ่า ไอ้
กิน คี
ตรงนู้นน่ะมีเขียนว่าเขตอันตรายด้วยเว้ยพวกนาย
เออเนี่ยฉันกำลังจะมาเอ้ยเดี๋ยวมีตัวอะไรเดินอยู่ไม่รู้
เนี่ย
เฮ้ย
มาเลยอาหารอันโอชาหอยทากกำลังจะไปกินใน
เฮ้ยดูสิเจ้ากบฉันวิ่งเร็วกว่านายนะเนี่ย
เออว่ะ
เฮ้ยอาหาร
ไหนลองดูมากินเลย
ขอล่าเลยแล้วก็
โอ้ย
นี่หมูปลา เอะโอเค มากินตรงนี้ทุกคนครับ เอ พี เราจะเปลี่ยนแล้วนะจะหนึ่งร้อยแล้วดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรโอ้โหกลายเป็นผึ้งเหลี่ยมนะครับ
เย้
เ
โอ้ย
ย
ฮ้ยเฮ้ยเป็นผึ้งแล้วบินได้ไหมอาจจะกบ
เออมันบินได้แค่นี้ว่ะเนี่ยพวกนายดูดิ
เฮ้ยเหมือนกระโดดมากกว่าบินนะเนี่ย
Animal Evolution ทุกคนครับตรงนี้คืออะไรไหนลองมาดูซิจะมีรายชื่ออ๋อมีอันดับนะทุกคนตรงนี้ครับและด้านบนมีอะไรไหมมีโซฟาให้นั่งตรงนี้โอเคไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละแล้ววันนี้คืออะไรเนี่ย lounge ปะเนี่ยไอ้ลองเข้ามาดูซิก็จะมีเป็นหุ่นตรงนี้ตีได้ไหม ตี ตี
หรือว่าเกมนี้สามารถต่อสู้ได้เหรอเจ้ากบ
เออ
ใช่มันสามารถ พี วี พี กันได้เว้ย
เออเฮ้
เออ
อ
เออ
นี่แน่เออ
นี่พึ่งเตะบอล
เออ
ใช่โอ้ยบินตามไม่ทัน
นี่
เนี่ยเลี้ยงเลยเลี้ยงบอลเนี่ย
เวอร์ครับ เวอร์ครับตรงนี้มีคำว่าสนามนะพวกนายเข้ามาดูดีคืออะไรสนามต่อสู้แม่
เฮ้ย
เอ
นี่
เออ
อ
สนามอะไรเนี่ย
เอ๊ะสู้
นี่แน่เออ
นี่แน่
เออเออ
โอ้ยเดี๋ยว
ไอ้
เออ
โอ้ยเอเล่นเป็นตัวอะไรวะแน่
เป็นอะไรไม่รู้อะเต่าหรือเปล่า
โอ้เต่าไม่มีกระดองเราสามารถดูได้นะกดตรงสัตว์ได้มันจะมีบอกอยู่ว่าเป็นตัวอะไรมีชื่อบอก
อ่า
โอ้โห
ไอ้จะเป็นตุ๊กแก
โอ้ยตุ๊กแก
เออฉันเจอวิธีสู้กันแล้วเจ้ากบ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอะ
ตรงคำว่าสถิติน่ะจะมีให้เรากดเปิดปิด พี วี พี อยู่เว้ย
อ้อ
โอเค ไหนลองดูดิถ้าเกิดว่าเปิดต่อสู้อ๋อชื่อจะเป็นสีแดงแบบนี้แล้วเราสามารถสู้กันได้เอออ๋อ
นี่แน่เออเอ้ยแกบุกอาณาเขตของฉันนะเจ้าพึ่งอ่ะ
โอ้โหย โอ้โหยตี
นี่ฉันจะกินนายให้หมดเลยจะกินน้ำหวานให้หมดเลยฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ตีตีโอ้ยเดี๋ยวไอ้เล่นเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
กระต่ายนะ
โอ้ยเล่นใน Evolution เร็วมากตรงนี้มีบ้านทุกคนครับมาดูซิว่ามีอะไรไหมบุกบ้านมนุษย์หน่อยสิ
โอ้โห
เออขอดูหน่อย
ขออาหารหน่อย
เอ๊ะเข้ามาในนี้เอ้ยมันมีไข่ด้วย
เอ้ยหรือว่านี่คือไข่ไก่หรือเปล่าเจ้ากบ
งำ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 
โอ้มันใหญ่ขนาดนี้เลยแหละ
ไม่นะกินเลยเ
เอ๊ะกินเลยกิน
โอ้
อ้ยโอ้ยเนื้ออย่าง
เลย
ย
เยอะ
เอาล่ะทุกคนมากินผักของมนุษย์ที่ปลูกไว้เออโอเคเรากลายเป็นหนูตอนนี้กินเลย
จี๊ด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 
จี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 
เออจิตจิต
จี๊ด
จี
จิตจิต
จีจี
เอ้ยพี่ชอบสัตว์อะไรส่วนพี่ชอบหนู
อะไรวะมนุษย์ชอบมองเราเป็นสัตว์น่ารังเกียจนะทุกคนแต่จริงเราก็น่ารังเกียจจริงนั่นแหละนะครับน้ำกาบ
อ้าว
กินนี่เป็นอะไรต่อโอ้เป็นกีวีว่ะ
ผลไม้เหรอเจ้ากบ
อาจจะเป็นห่านก็ได้นะตัวแบบนี้กินดอกไม้นี่เติบเติบดูจากเลือดนะทุกคนถ้าเกิดว่าเลือดที่เรากินมันเยอะมันน่าจะได้แบบได้ดีนะ
โอ้ยเลือดยี่สิบเองโคตรน้อย
โอ้ยด้านซ้ายคือสนามประลองคืออะไรวะเนี่ยเรามาดูดิ อ้าวกดไม่ทัน
เจ้ากบสนามประลองอาจจะอยู่ข้างหน้าเราก็ได้นะเว้ย
ไหน
เนี่ยตรงนู้นน่ะสนามที่ไฟลุกอยู่น่ะ
เออเหมือนเป็นสนามรบเลยมาการต่อสู้สุดแมนแน่นอนไอ้นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยสนามประลองขึ้น
เออสนามประลองกด
นี่แน่
teleport ไปเลย
มาแล้ว
อ๋อนี่ไงสนามต่อสู้อ่ะแบบได้ เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้แปะ
อ่าเป็นกระต่ายแท้ๆอ่า
งำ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 เอ้ยเอ้ย
นี่ นี่
นี่แน่เออกระต่ายสู้เว้ย
นี่ เอเลี่ยนเป็นตัวอะไรเขียวๆอ่ะ <laughs> โอ้โหงู
นี่ ถ้าเป็นงูเขียวนะเอ้ย
โอ้โห
เขียว นี่สู้
นี่
กินได้
สู้
งูเขียวหางไหมหรือเปล่าฮะชอบเล่นกับ
หมดเลยพวกนายเนี่ย
นี่
ไฟ
นี่อ้า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าซากกับงูนะน้อง
มาดูซิว่าตัวต่อไปเป็นไรเป๊ป โอ้โหเป็นเม่นมาในนี้มีกองไฟอะไรก็ไม่รู้โอ้โหมีเตียงกินเตียงได้ไหมนี่
โอ้โห นายเป็นปวกกับเจ้ากบ
กินโอเคโห งูน่ากลัว เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมเป็นเอ้ยเป็นพังพรมา
เอ้ยพังพอที่มันมีผมสามเส้นใช่ไหมเจ้ากบ
นั่นมันปังปอนจะลองเอาพังพรทุกคนครับมากัดหมูป่าดูนะดูซิมันจะกัดสู้ได้ไหมโอ้โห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 ทำไมหมูป่ากัดเจ็บจังเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหวิ่ง วิ่งหนีก่อนโดดข้ามไม่ถึง กินไข่มาเลยโอเคเจ็บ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 พวกนายถ้าเจอกับสิ่งนี้เป็นเหมือนว่าแม่ของหมูป่าปะเนี่ยตัวมันเริ่มเลยเออเลือดโอ้โหโคตรใหญ่มากตีตีแม่หมูป่าหน่อยโอ้โหโอ้โห เออ ไปแล้วครับ โอ้ my god ตอนนี้คือเป็นมังกรโคโมโดนะทุกคนครับที่มันแบบเป็นแพมเพิร์สใช่ไหม
ฮะ
นั่นมันมังกรโคโดโมะเจ้ากบ
เออเอ้ยโคโดโมะมันแพมเพิร์สหรือแป้งวะ
เออ อ่า
แป้งด้วยเหรอแป้งโคโดโมะไม่ใช่แหละ
<laughs>
เออแป้งโคโดโมะไม่ใช่เหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมูป่าขนาดเล็กมันแค่ไหนกันเชียว
โอ้ยตอนนี้นายเป็นตัวอะไร
โอ้ย
เป็นกวางหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ใช่แล
โอ้โหย้
ว
ตอนนี้เป็นหมูทุกคนครับไอ้หมูนี่หน้าตาเหมือนหมูไหมครับแต่หน้าตาดีกว่านิดนึงหวัดดีเจ้าหมูวันนี้หมูจะมาชนหมูปึ๊บปึ๊บโอ้โหหมูป่าโหดกว่าเยอะเลยว่ะ นี่นี่นี่โอ้โหย
ไม่ปลาเห็ดดีมากเลยพวกนายฟาร์มได้เยอะมาก
โอ้แมว
โอ้โห
มันอยู่ทางไหนนายเดินไปทางไหนวะ
เดินทางไหนไม่รู้อ่ะหลงทิศเหมือนกัน
โอ้
อ้าวนี่
อ๋อนี่
โหย
ไงฉันเจอเอเลี่ยนแล้ว
ไง ทางนี้เลยจะเกือบ
อ๋อ W E ไซ อะไรนี่โอเค อ๋อนี่ไงโหสวนเห็ด
เนี่ยปลาเห็ด
โอ้ว้าว โอเคทุกคนโอ้โหกลายเป็นงูเห่าว่ะ โอเคทุกคนครับอ๋อหลังจากงูเห่าก็เป็นนี่น้องกวางนะทุกคนโอ้ตอนนี้ทุกคนครับเรามาใกล้ถึงครึ่งแล้วนะเอ้ยหรือว่าครึ่งแล้ววะนี่เออครึ่งหนึ่งแล้วนี่ทุกคนประมาณนี้
ว้าว
ฉันอยากรู้สัตว์สุดท้ายมากเลยว่าจะได้เป็นไดโนเสาร์หรือเปล่านะ
ถ้าว่าในคลิปนี้นายไม่น่าจะรู้เพราะว่าไม่น่าถึง
<laughs> ใครเนี่ย
ว้ายโอ้โหเดี๋ยวเอเลี่ยน
สวัสดี
เฮ้ย
เอเลี่ยนนี่ไปไกลกว่าเพื่อนเลยทุกคนครับนี่ผมเพิ่งเป็นสุนัขจิ้งจอกนะ
เออฉันยังเป็นงูเห่าอยู่เลย
<laughs>
ไหนลองเห่าห้องๆให้ฟังนี้
เฮ้ยงูเห่าหมายถึงงูที่มันมีพิษเว้ยไม่ใช่หมาเฮ้ยเหมือนวิหารเลยเจ้ากบ
โอ้ยเออมาดูซิวิหารอะไรวะนี่
เอ้ยเอ้ยเหมือนแมงป่องเลย
โอ้ย
โอ้โหย
ตัวมันเริ่มเลย
ลองตีลองตีโอ้โหย
โอ้โห
โอ้ย
เอ้ยมันเป็นบอสนะเนี่ย โอ้ยหนีแล้วเกือบตายเอ้
โอ้ยสองหมื่นห้าจะ
ย
นี่
ตีไม่ไหวหรอกแบบนี้
เออตีไม่ไหวเห็นหนึ่งพันยังใช้เวลาตีนานเลย
เฮ้ยพวกนาย
อะไร
เจอทางขึ้นเว้ย
เฮ้ยขึ้นไปไหนเนี่ย
ขึ้นไปไหนวะ
ไม่รู้
อาจจะมีบอสนกอินทรีก็ได้นะระวังตัวเอาไว้
เอ้ยขอให้มีของดีๆได้ไหมด้านบนนี้
เออ
เอ๊ะ
งั้นนะดิ
ตืบ ตืบ ออบบี้ของสัตว์อย่างนั้นเหรอง่ายมาก
ฉันโดดไม่ได้
เอ๊ะ
ไอเอเลี่ยนโดดไม่ขึ้นจะเกิด
เอ้ ย
อะไรเนี่ยมีแต่ความว่างเปล่า
เฮ้ยเออว่ะไม่มีอะไรเลยมาชมวิวอ่ะวันเนี้ย โอ้ตอนนี้คือเป็นยีราฟมันเอเลี่ยนแล้วก่อนหน้านี้และนี่คือยีราฟสัตว์กินพืชจะผันตัวมากินเนื้อแล้วนะคนครับนี่กินเนื้ออะไรกินเจ้าหมูเออทีเดียวเหยียบมาเลย
เอาคอฟาดมาเลยเจ้า
เออ
เอ
กบ
อ
เออคอฟาดนี่ตายซะเจ้าหมูเออเรียบร้อยไปเลี้ยงแม่นายมาซะตีไข่นี่โอเคเป็นเสือแล้วโอ้เสือวิ่งเร็วแม่ไง
เออคราว
ว้าว
โอ้โห
ไม่ในเออเสือกินผัก
ว้าวเนี่ย เออกินไข่เลย
เสือกินผัก เสือกินเจขึ้นมาบนนี้ก็จะเจอแม่หมูพวกนายเรามาโจมตีมันเลย
ได้เลย
โอ้โห มาลุมมันกันเลย
เออนี่ตีตีลูกมันโชว์ตีลูกมันโชว์
เออ เออคูคู
ไอ้ เฮ้ยเอเลี่ยนกันเป็นจระเข้
โอ้โหแหววโจมตีมันเลยเรียกนะเข้าไปเลยในหนังเหนียว
เออ มาดิแม่หมูมาดิ
เออแม่หมู
นี่ตีลูกมาก่อน
เอ
โจมตี
เลยเออ
เอ
นี่
เอ
ไม่
เอ
นี่
แน่เอองำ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 
นี่รอมรอม
ตายแล้วแม่หมูจะตายแล
รอม ไอ้
เอ้
ว เฮ้ยมีประตูด้วย
้ย
ไอ้เนี่ยประตูอะไรเราเข้ามาดูดิ เออ
ไม่อะไรอะตรงกลางอะ
เราลองเข้าดูคุณต้องปรับปรุงอะไรการเกิดใหม่ ความหายาก
อ๋อ มันจะเสียค่าเกิดใหม่หนึ่งร้อยคืออะไรล่ะเนี่ย
ลองกดดูไหม
ลองดูก็ได้
กดเลยดีกว่าเจ้ากบ
เออกดแล้วกดใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอเคตรงนี้อะไรก็ไม่รู้เอาออกมาตรงนี้เอาเป็นว่าเราพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนครับตอนนี้คือผมก็เป็นเสือดาวฉลามเป็นเสือแล้วก็เอเลี่ยนเป็นจระเข้นะนำเพื่อนเลยนะนายนี่
แน่นอนอยู่แล้วจะเกิด
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ แล้วก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น
จระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อนะพวกนายรู้ไหม <laughs> นี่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 
เอ้ยไอ้โห้ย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 
ขอกินหน่อย
จระเข้รู้ไหมว่าฉันไม่ได้เปิด พี วี พี
เออแหว
<laughs>